สวัสดีค่ะ จะกลับบ้านแล้ว ส่งงานส่งงาน ไปเจอกันใหม่ ส่งงานนะคะ โอ้ย
โอ้โหยกไม่ไหวเลย
ยกไม่ไหว
ต้องลากขึ้นเลย
อันนี้เราจะคัดไซส์นิดนึงนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยก็จะปล่อยไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ร้อน โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ที่ อยู่ชมอยู่คุยอยู่คอมเมนต์เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ ติดตามเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกครั้งที่ ตกปลาหรือออกหมายนะคะหนูก็จะ ส่งงานให้นะชมกันเนาะยังไงก็ ฝากติดตามตลอดเลยนะ